ก็สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง BungFCM นะครับ วันนี้นะครับมีอีกแล้วนะครับ น้องๆ inbox มานะครับ พี่ครับพี่ครับจัดทีมให้หน่อยนะครับ มีงบ 12,000 M นะครับ แล้วมีตัวเทนเม็ดส้มนะครับ เทน 29 นะครับ อีก 10 ตัวเลยนะครับ โอ้โห นี่พร้อม full เม็ดส้มทั้งทีมเลยนะครับ อยากให้ผมจัดทีมนะครับ เน้นโหมด Head to Head แท้ๆนะครับ manager แทบไม่กดเลยนะครับ แล้วน้องเขากำชับมาเลยนะครับว่าพี่ครับไม่ต้องเหลือไม่ต้องเผื่อนะครับ เพราะว่าอยากให้จัดเต็มๆเลยครับ ใช้งบไปให้หมดเลยนะครับ 12,000 M นะครับ พี่บางก็จัดให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมนะว่ามันมีตัวไหนใช้ได้นะครับสำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกม fcmobile เติมพาร์ทหรือเติมเกมมือถือราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ผมขอแนะนำนะครับร้าน CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ก็ทีมนะครับเขาขอแผนนะครับ 424 นะครับ แล้วก็ตัวที่ใช้งานได้นะ น่าจะมีสตอยคอฟตัวเดียวนะครับ แล้วก็เป็นตัวซื้อขายไม่ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมมันซื้อขายโอนย้ายไม่ได้นะครับเนี่ยครับเขาตีเม็ดส้มมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ใช้งานได้ยาวๆนะครับ เพราะว่า speed นะครับ 166 และความแข็งแรงอะไรพวกนี้นะครับ เล่นได้อีกยาวเลยนะครับ ตัวนี้ work rate สวยด้วยนะครับ เป็นแนวเปิดบอลนะครับ ผมไปขุดมาแล้วนะครับ ทั้งทีมก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละครับ มีสตอยคอฟตัวเดียวนะครับ R9 ตัวนี้ผมว่าใช้งานได้มันก็ลำบากครับ จังหวะที่กำลังจะหลุดจริงๆนะครับ กองหลังอาจจะวิ่งมาทันเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แล้วนะครับ speed ก็ขอเกือบเกือบ110 ขึ้นน่าจะดีกว่านะครับตำแหน่งที่เราจะต้องซื้อใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 10 ตัวนะครับ ก็คือกองหน้า 2 ตัว แล้วก็ปีกขวาตัวนึงนะครับ แล้วก็ CM แนวเกมรับ 2 ตัวนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ แล้วก็คู่ CB นะครับ แล้วก็โก 1 ตัวนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ที่ต้องซื้อนะ เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งแรกที่เราจะจัดกันก่อนนะครับ ก็ตำแหน่งแรกนะครับ ก็คือกองหน้านั่นเองนะครับ กองหน้านะเขาก็ request มานะครับว่า patch นี้เขายังไม่เคยเล่นนะครับเขาเล่นน่ะ patch เก่ามาเลยนะครับ ที่ปัดจอโกงๆอะไรพวกนี้นะครับ ก่อนมีเทนตัวอีกด้วยซ้ำนะครับ ผมก็แนะนำไปว่า patch นี้มันเป็น meta 2เท้านะครับ อย่างน้อยอ่ะถ้ากลับมาเล่นนะครับ ฝีมือเรายังไม่ได้คมเท่าเดิมนะครับ ให้เล่น 2 เท้าไปดีกว่านะครับ ความผิดพลาดมันจะน้อยนะครับ แล้วถ้าเราจะเอางบไปซื้อตัวแพงๆนะครับ งบ 12,000 M อ่ะ มันจะไม่พอพวกบาสเทนด้วยนะครับ ที่ผมดูแล้วนะครับ โดยคำนวณในหัวคร่าวๆนะครับบาสเทนจะไม่พอนะครับ ถ้าซื้อเม็ดแดงเม็ดส้มนะครับ มันกินงบไปค่อนข้างเยอะนะตำแหน่งอื่นจะ drop ไปค่อนข้างเยอะครับ ผมก็เลยนะ ให้ลดสเปคมาเป็นคู่นะครับ เป็นดาวกิตเนี่ย ผมว่าแจ๋ว ดาวกิตเนี่ยผมว่าแจ๋วสุดแล้วครับ ในงบแค่ 1,500M นะครับ ได้เม็ดส้มเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ ผมมองเป็นว่าน่าจะเป็นอีซักครับ อีซัก104ตัวนี้ครับ เนี่ยเม็ดส้มก็ถูกนะครับ 2,000M เนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะ ครบเครื่องนะครับ ดูนะครับ ความสูงอะไรพวกนี้นะครับ ความแข็งแรงนะ ถือว่าแจ๋วนะครับ ตัวนี้จะด้อยแค่อย่างเดียวนะครับ ก็เป็นค่าพลังงานนี่แหละครับ อนาคตอาจจะต้องหาสำรองมาสักตัวนะครับ ก็สำหรับใครที่สงสัยนะครับ ว่าทำไมผมไม่จัดเคียวเคเลสให้เลยนะครับ คือเจ้าของเขาบอกมาว่าเขาไม่ถนัดตัวพวก 3 ดาวนะครับ เขาน่าจะใช้พวกเรนเช้งเป็นหลักนะ เขาก็เลยไม่ค่อยถนัดตัวพวก 3 ดาวสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็จัดไปก่อนเลยนะครับ ดาวกิฟเม็ดส้มนะครับ ก็มี 2 เท้าไม่กี่ตัวนะใน patch นี้นะครับ ให้เลือกนะ แล้วเราเล่นเม็ดส้มด้วยไงครับ มันก็เลยแบบใช้ได้ยาวๆนะครับ skill มันค่อนข้างครบเครื่องนะ work rate ก็สวยเลยครับ ก็จัดไปนะครับที่เม็ดส้มนะครับ1ตัวนะ ก็จัดไปอีกตัวนะครับอีซักเม็ดส้มนะครับเดี๋ยวขอขิงราคาสัก 10M แล้วกันนะครับไม่เยอะไป ก็มาถึงตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือปีกขวานะครับ RW นั่นเองนะครับตัวเก่งๆหลายๆตัวก็ยังมาไม่ครบนะครับแต่เราก็คงไม่มีงบไปซื้อนะครับเพราะว่างบมันก็ค่อนข้างจำกัดนะครับมันก็ไม่ได้มีเยอะมากมายนะครับผมก็คงต้องใช้บริการบังโอคนเดิมนะครับที่ stat โคตร bug นะครับดูนะครับ ความเร็วฝีเท้าอะไรพวกนี้ถือว่าเกินงบไปเยอะนะครับสำหรับงบมันแค่ประมาณเนี่ยเม็ดเทา 600M นะครับเดี๋ยวให้ดูเม็ดส้มนะครับ เม็ดส้มมันก็แค่ 800M นะครับโอ้โหต่างกับเม็ดเทาแค่ 200M นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องดูตัวอื่นแล้วนะครับจัดได้เลยนะครับเม็ดส้มเนี่ยใช้บริการบังโอเหมือนเดิมนะครับ 830M นะครับซื้อไปเลยนะครับ ก็มาถึงตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือ CM กองกลางของเรานั่นเองนะครับแผน 424 นะครับมันต้องการ CM ที่เป็นเกมรับค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันไม่มี CM ตัวอื่นเลยนะครับแล้วก็ไม่มี CAM CDM มาช่วยด้วยนะครับมันต้องเป็นตัวที่มีเกมรับค่อนข้างแน่นนะครับหรือว่าเล่นเป็นแนว box to box แข็งๆไปเลยก็ได้ครับตัวที่ผมดูไว้นะครับมันก็จะมีพวกตูเล่นะแล้วก็ชวายสไตเกอร์นะครับตัวใหม่เลยนะครับเป็นไอคอนนะครับแล้วก็วิเอล่านะครับซึ่งตัวอื่นอ่ะผมมองว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเช่นโมดิกก็ตัวเล็กนะครับจริงๆมันเล่นเกมรับก็พอไหวนะครับเห็นไหม stat มัน90นะครับมันอัพโลได้นะครับผมเคยใช้อยู่นะครับวอลเวเด้ก็ราคาสูงไปนะแล้วก็กูลิตก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับพวกกูลิตพวกจูดนะครับมันหนักไปนะครับราคานะเราต้องเฉลี่ยให้มันไหวนะครับทั้งทีมในงบ 12,000M นะครับเพราะใน patch ปัจจุบันนะครับ 12,000M มันไม่ได้เยอะมากแล้วนะครับมันก็ต้องใช้แบบคิดๆนิดนึงนะครับในการปั้นทีมนะครับตัวที่ผมมองไว้จริงๆก็จะมีสวายสไตเกอร์นี่แหละครับมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับดูนะครับเป็นกูลิตที่เป็นเท้าเดียวนะครับ 4-5 นะครับส่วนสูงดีน้ำหนักดีนะครับพลังงานสวยนะครับ5ดาวมีท่า skill 4ดาวด้วยนะครับ skill ก็ค่อนข้างครบเครื่องนะส่งลูกไกลยิงจากที่ไกลนะครับ playmaker นะแล้ว work rate นะครับเป็น box to box นะครับเป็นวิ่งขึ้นลงนะครับเกมรับได้เกมรุกก็เอานะครับแล้วก็ไส้ในนะครับจะประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างโหดมากๆนะครับสมดุลมากๆเลยนะครับตัวนี้นะก็จัดไปเลยนะครับสำหรับเม็ดส้มไปเลยนะครับที่ผมบอกนะครับ full เม็ดส้มนะครับราคามันไม่ได้สูงมากนะครับเราซื้อได้อยู่แล้วนะครับนี่เลยครับจัดไปเลยขิงไปเลยนะครับ แล้วอีกตัวนะครับที่ผมสนใจอยู่แล้วนะครับก็คือแพทริกวิเอล่านะครับก็ดูนะครับแพทริกวิเอล่านะครับจะเป็นตัวที่มีความเร็วค่อนข้างสูงเพราะว่าเล่นเป็นแนว box to box นะครับดูนะครับ stat ก็เหมือนชวายสไตเกอร์เลยนะครับแต่ OVR จะน้อยกว่า1นะครับเพราะเป็นร่างเก่าแล้วตัวนี้นะครับเท้าที่ถนัดก็เป็น 4-5 นะครับพลังงาน 5 ดาวนะครับวิ่งได้ทั้งเกมนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับแผน 4-2-4 มันมี CM แค่ 2 ตัวนะครับมันต้องทำงานหนักระหว่างเกมรับกับเกมรุกนะครับต้องเชื่อมเกมด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นแนวเกมรับซะส่วนใหญ่นะครับอัพโลเล่นได้สบายๆนะครับมีเน้น tackle นะครับแล้วก็มีหม่งทรงพลังด้วยนะครับเนี่ยครับ work rate ก็เป็นสูงๆนะ stat ก็จะประมาณนี้เลยนะครับหลายๆคนก็คงเห็นแล้วตัวนี้มันจะเร็วมากๆเลยนะครับเห็นไหม110นะครับ speed ปลาย103นะครับโคตรโหดโคตรแข็งด้วยนะครับเนี่ยก็จัดไปเลยนะครับที่เม็ดส้มเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับโอ้โหราคาต่างกันแค่นี้เองนะครับ 200-300M นะครับสบายๆครับมากกว่า 20M แล้วกันนะครับพอได้ ก็มาที่ตำแหน่งต่อไปนะครับ ก็คือคู่ CB นะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อ 2 ตัวเลยนะครับ ที่ผมเล็งๆไว้นะครับ ก็จะมีนะครับซาลิบาร่างเก่านะครับ ตัวนี้นะครับ ผมว่าค่อนข้างแจ๋วนะ เพราะว่า stat ตัวนี้นะครับไม่ได้ช้าเลยนะครับ 95 นะครับ ก็ดูนะครับ stat นะครับ เกมรับอะไรพวกนี้ถือว่ายังสูงอยู่เลยนะครับสำหรับซาลิบานะครับ work rate ก็ค่อนข้างสวยด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแนวแบบว่าเล่นลูกกลางอากาศได้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนสูงมันดีนะครับ แล้วก็ผมเทียบแล้วนะครับ ตัว 105 กับตัว 103นะครับ ถ้าเราเล่นตัว 103 เม็ดส้มนะครับ stat มันจะพอๆกับตัว 105 เม็ดแดงในกิจ TOTY ล่าสุดเลยนะครับสำหรับซาลิบานะครับ ก็จัดไปเลยนะครับ เม็ดส้มอย่างที่บอกนะครับ ไปเลยครับโอ้โหราคาต่างแค่ประมาณ 200M นะครับกับเม็ดส้มนะครับ เม็ดเทานะโอ้มีคนขายอยู่นะครับ ผมว่าเอาเลยก็ได้นะครับ แต่เราลองเล่นราคาสักนิดแล้วกันนะครับ ตัวต่อไปนะครับที่ผมสนใจนะครับ และราคาไม่แพงมากนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับดีไซยี่นะครับดีไซยี่นะครับจะเป็นสไตล์คล้ายๆมันดินี่นะครับที่ส่วนสูงพอๆกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ185นะครับ แล้วความเร็วอาจจะด้อยลงมาหน่อยนะครับ แต่ความแข็งแรงกับเกมรับนี่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วความดีของดีไซยี่คือ skill มันครบเครื่องนะครับ เห็นไหมเน้น tackle กับโหม่งทรงพลังนะครับ แล้วพลังงานดีด้วยนะครับ 4.5 ดาวนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ พวกตัวใหญ่ๆอ่ะมันจะ 4 ดาวนะครับ พอวิ่งมากๆนะครับ ท้ายเกมมันจะเหลืองนะครับ แต่ตัวนี้นะครับวิ่งไล่บอลสบายๆนะครับ 4.5 ดาวนะ แล้ว work rate สวยด้วยนะครับ เป็นกลางสูงนะครับ stat ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โห ค่อนข้างแน่นนะครับ เนี่ย ความแข็งแรงเยอะนะครับ การตั้งรับก็ค่อนข้างเยอะนะ ก็จัดเลยนะครับ ไปเลยครับ เม็ดส้มนะครับ ต่างประมาณ 200 กว่า M นะครับ เดี๋ยวเราซื้อที่ถูกๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปสัก 1050 ก็ได้ครับ 60 แล้วกันนะครับ ยั่วมือหน่อยนะ ก็มาที่ตำแหน่งต่อไปนะครับ ก็คือ LB นะครับ หรือว่าแบ็กซ้ายของเรานั่นเองนะครับ เราเน้น head to head ใช่ไหมครับ เราเอาตัวที่มัน stat ดีๆ หรือว่าเร็วๆ แข็งๆ ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นตัวเน้น OVR มากก็ได้นะครับ เราไปเล่นเตโอตัวเก่าเนี่ย ผมว่าเหมาะนะครับ ดู stat นะครับ ฝีเท้า 118 นี่คือโคตรเร็วนะครับ ปัจจุบันยังถือว่าเร็วมากๆนะครับ และที่เราจะซื้อนะครับ ก็คือเม็ดส้มด้วยนะครับ เล่นได้อีกยาวอ่ะ เชื่อผม โอ้โห โคตรแข็งโคตรเร็วนะครับสำหรับเตโอนะครับ แล้วดูตัวนี้นะครับ work rate เป็นสูงสูงด้วยนะครับ แล้วนะครับพลังงานนะครับ5ดาว วิ่งทั้งเกมครับสูงสูง5ดาวนะครับ ดูความแข็งแรงนะครับ โคตรโหดนะครับสำหรับเตโอนะ ราคาก็ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็จัดกันที่เม็ดส้มเลยนะ มาเลยนี่นะครับ ราคาต่างกันประมาณ 300M นะครับโอ้โหเหลือๆครับ จัดไปเลยครับ ก็มาที่ตำแหน่งต่อไปนะครับ ก็คือแบ็คขวาของเรานั่นเองนะครับ RB นะ ก็อยากหาตัวเร็วๆเหมือนแบ็คซ้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าจะมีตัวไหนน่าสนใจนะครับ ที่ผมเล็งไว้จริงๆนะครับ จะมีฟิมปงตัวนี้นะครับ แล้วก็มาคอสนะครับ เดี๋ยวให้ดูฟิมปงก่อนนะครับ ฟิมปงนะครับร่างนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งขึ้นมาแล้วนะครับ speed ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เห็นไหมพลังงานจะเป็น 4.5 ดาวนะครับ stat โดยรวมไม่มีอันไหนเหลืองเลยนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ work rate นะครับจะเป็นสูงสูงนะครับตัวนี้วิ่งขึ้นลงนะครับ 4.5 ดาวก็อาจจะหมดไวหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นแบบสูงสูงนะครับ stat โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยความแข็งแรงก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ เล่นเกมรับก็พอได้นะ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างแจ๋วนะครับ อีกตัวที่ผมเล็งไว้นะครับ ก็คือมาคอสตัวนี้นะครับ ที่ผมสนใจมาคอสตัวนี้นะครับ เพราะว่าส่วนสูงที่ค่อนข้างดีนะครับ ฝีเท้าถือว่าพอได้ถือว่าเร็วเลยนะครับ สภาพร่างกายก็ดีด้วยนะครับ พลังงาน 5 ดาวด้วยนะครับ เยอะกว่าฟิมปงครึ่งดาวนะครับ และดูความแข็งแรงนะครับ ที่มากกว่าฟิมปงพอสมควรนะครับ แล้วก็ดูนะครับ เกมรับมันไม่ได้หนีกันเลยนะครับ แต่ work rate ตอนนี้จะเป็นสูงกลางนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แม็กขวาราคาประมาณนี้อยากได้ตัวไหนนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ แต่งบประมาณนี้ผมมองว่า 2 ตัวนี้โคตรเก่งนะครับ แล้วตัวนี้นะครับจะได้ OVR มากกว่า 1 ด้วยนะครับ ก็จะเป็น 103 นะ ฟิมปงจะเป็น 102 นะครับ ผมว่า OVR สูงกว่า 1 แล้วก็พลังงานสูงกว่าดีกว่าครับ ผมว่า safe safe ไว้ก่อนดีกว่า มันวิ่งได้ทั้งเกมแล้ววิ่งไล่มั่วๆได้เลยนะครับ เพราะว่าพลังงานมันค่อนข้างเยอะนะครับ work rate สูงกลางก็ไม่แย่นะครับ เกมรับมันก็ลงมาอยู่แล้วครับ มันไม่ได้มีนะครับที่กองกลางจะอยู่ริมเส้นช่วยเรานะครับ มันจะเป็น CM ที่อยู่ตรงกลางเขาส่วนใหญ่นะครับ แบ็กจะทำงานหนักหน่อยนะครับ มันจะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ 5 ดาวถือว่าแจ๋วนะ จัดไปเลยนะครับ เม็ดส้มนะตัวนี้นะครับ จัดไปเลยครับ 950M นะครับ ซื้อตามเลยครับ ก็มาถึงตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ก็คือโกผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับ GK นะ อย่างที่ผมบอกนะครับ เราเน้นเป็นเม็ดส้มทั้งทีมไปเลยนะครับ ให้มันจบๆพอดีงบไปเลยนะครับ ผมก็ต้องหาตัวที่มันเล่นโหมด Head to Head เก่งๆนะครับ แล้วก็ซื้อเม็ดส้มได้ด้วยนะครับ ผมเล็งไว้นะครับ เป็นมาหมัดนะ ตัวนี้นะครับ โอ้โห 600M นะครับ ถือว่าถูกนะ เม็ดส้มนะครับ ดู stat นะครับ ค่อนข้างโหดเลยนะครับ สู้ตัวประมาณพวก100 103 104 สบายๆนะครับ ตัวนี้ OVR แค่101เองนะครับ ดูนะครับ เนี่ยแค่101เองนะครับ ถือว่าแจ๋วนะครับ มีตัวล่างใหม่ไหมไม่มีแล้วนะครับ เนี่ย แล้วก็ตัวประมาณ 1000M ไม่น่ามีนะครับ เนี่ย มีไหมไม่พอนะครับ เห็นไหมงบเราไม่พอนะครับ ผมว่าตัวนี้แหละ บั๊กสุดแล้วนะครับ เนี่ยใน OVR 101นะครับ ถือว่าเก่งสุดละ ผมว่ามัน head to head ด้วยนะที่เราเน้นนะครับ จัดไปเลยดีกว่านะครับ เม็ดส้มนะ 650M นะครับ จัดไปเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นทีมโดยสมบูรณ์ของเราแล้วนั่นเองนะครับโอ้โหค่อนข้างโหดมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองหน้ากองกลางนะครับ หรือว่านะครับแผงหลังนะโหค่อนข้างโหดมากๆนะครับ โดยเฉพาะแบ็ก2ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ใครจะไปหนีทันนะครับเตโอนะครับโอ้โห speed 159นะครับโอ้โหกาเลตเบลหนีไม่พ้นนะครับ ผมบอกเลยที่ผม test มาเบลตัวล่าสุดนะครับหนีตัว speed 130 กว่าไม่พ้นนะครับ และนี่นะครับ 159 นะ ใครจะไปหนีพ้นนะครับ โอ้โหค่อนข้างโหดมากๆนะครับ แล้วผมอัพโลมาด้วยนะครับ เกมรับแน่นๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ได้ความก้าวร้าวนะครับ แล้วก็แบ็กอีกตัวนะครับ มาคอสนะ ตัวนี้ผมก็อัพโลเหมือนกันนะครับ แต่จะได้ความแข็งแรงขึ้นมานะครับ เกมรับจะดีขึ้นนะครับ เพราะเราอัพโลนะครับ ดูนะครับ โอ้โห โคตรเร็วนะครับ เกมรับโคตรดีนะครับ เท้าสวยด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น 4-5 นะครับ ส่วนสูงก็ดีนะครับ โอ้โห stat เหลือๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปลองใน rank กันสักเกมนะครับ เพื่อ test ทีมนี้นะ มาแล้วครับเกมแรกนะโอ้โหเราก็เจอทีมไม่ตึงเลยนะครับเป็นพวกแบบการ์ดเก่าๆนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับให้ลองพลังความเร็วนะครับว่าจะหนีตัวแพทเก่าๆไหวไหมนะครับมันปรับมาโหดนะพวกกองลงกองหลังนะครับ ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรมากมายด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับอันนี้ปิด AI นะครับมาเปิดไว้นะครับอันนี้เปิดไว้
Winning any football game. Which of these teams has the
โอ้โหโอ้โหหลบนะครับ โอ้โหตอกไปแล้วครับตอกหายครับหายอยู่ครับหายอยู่
Using the space really well, but now can they push on? Hernandez. Here's Isak. Vieira.
สวยครับโอ้โห เกือบโดนเรานะครับ เปิดมาสวยๆมาโอ้โหโคตรแข็งอะ เบียดล้มหมดครับโอ้โห นี่ครับการ์ดใหม่การ์ดเก่านะมันแข็งแรงต่างกันนะครับ ไปแล้วครับโอ้โหอีซักครับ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 ยิงธรรมดานี่แหละโอ้ โห นี่มันซาการ์ดขาวไหวเฉยครับโอ้โห ดูดิครับลูกอากาศอีซักโคตรโหดนะครับผมเอามาคู่กับดาวกิฟก็เพื่อสิ่งนี้เลยนะครับเอาไว้หม่งนะครับ โหจับบอลล้นนะครับ โอ้โหนี่ครับอันนี้ท่าติดตัวนะ ผมจะกดไอ้นี่ไง Open Up นะครับแต่มันเป็นท่านี้เฉยเลยนะครับ โอ้โห ดูนะครับบังโอนะอย่างผิวนะครับ ใช้ได้เสมอนะครับบังโอนะใครงบไม่เยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกม rank นะครับเล่น head to head นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับก็การบุกนะค่อนข้างโหดมากๆนะครับแต่ CM อาจจะรู้สึกหลวมๆนะผมไม่ค่อยถนัดแผนนี้เลยนะครับบอกตรงๆนะครับในโหมด head to head นะแล้วก็สำหรับใครที่ห่วงนะครับว่าอีซักมัน4ดาวนะครับมันไม่มีสำรองมันจะดีเหรอครับที่ซื้ออีซักมานะครับก็ผมแนะนำเขานะครับว่าให้ไปแลกซอนนะครับแล้วก็เก็บมาร์เชนะครับให้ตีเม็ดแดงเล่นสบายๆนะครับเอามาเป็นสำรองอีซักนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่บังต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ